จนได้กูมาจนมุมจนได้ ก่อนแล้วก่อน โดนจนได้ อะไรอ่ะ พูดได้เลยว่าจ๊ะเอ๋ กูบอกมึงแล้วว่ากูจ๊ะเอ๋ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา เออลวนลวนแล้วกูลวนแล้วลวนแล้ว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยเหี้ยอะไรหนาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแก๊งเจอแก๊ง เจอเจอแก๊ง โอ้ยเชี่ยปิวเลย เฮ้ยเจอแก๊งเจอแก๊ง ยิงไม่ดิ ยิงไม่ดิเฮ้ยเจอแก๊ง เฮ้ย อืม เจอแก๊งเจอแก๊ง เจอแก๊งว่ะเจอแก๊งเดี๋ยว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  โอ๊ย เจอแก๊งเจอแก๊ง เจอแก๊งยี่ล้น ซ่าเหรอมึงซ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฟันแรงกันนี่หว่าแรงมึงก็ดีกันนี่หว่า แรงกูดีกว่าโจ้ย ไอสัตว์เอ้ย แดกเนื้อก่อนเตรียมมาเตรียมมา เก็บนี่ไปด้วย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเป็นเด็กแก๊ง เฮ้ยแมวดิ ขึ้นมอไซค์ดิเออ นี่ทำอะไรไหนดูอีเวนต์สิ ห้าสิบคิวได้หมื่นหนึ่ง ถึงไหมเนี่ยเอาไปดิ ลงก็ได้วะ
That guy's alive.
จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแม่งแม่งไม่ได้ห้าสิบคิวด้วยห้าสิบคิวด้วยรถนี่หว่า ไม่อยู่แล้วทางนั้นอ่ะ ไป ไปไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเจอคน จิ้ม นี่เป็นหน่วยนาวิก นี่ไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ว้า ซ้าย ขวาไปดิ โอ้ยเอ้ยมืด เอ้ย yeah I'm okay come on ลงมามึงอะ เฮ้ย ลงมา ปืนกัน ไหนเรา ไปนั้นไปไงอะ อ้าว นี่กูยังช่วยมึงไม่เสร็จอีกเหรอ พระ พระพุทธเจ้าพระสงฆ์ ไม่อยู่แล้วกี่นาทีเนี่ย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เก็บนี่ด้วย กัดกูอีกกัดกูอีก กัดกูอีกกัดกูอีก กัดกูไม่ว่าวิ่งมาผิดทางด้วยครับ Come on หารถก่อน เดี๋ยวก่อน Come on ไปแล้วครับ
Gotta get the hell out of here! Hell no!
ไปยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh my god.
ตายแล้วไปยังไงล่ะเนี่ยไปยังไงล่ะนี่
Hey, we gotta help each other out, you know? Take whatever you need!
ว่าไง
Hey, help yourself, buddy! Check behind the truck!
โอเคโอเค
Take whatever you need!
โอเคโอเคดูก่อนว่าต้องการอะไรบ้างเดนไม้อะไรอีกมีอะไรอีกนี่ปืนอะไรเนี่ย Assault Rifle สวยงามถือว่าดีพอแล้วไม่เอาอะไรแล้วแล้วผมต้องไปทางไหนต่อครับเอาจริงๆปัดตึ๊บเลยว่ะ นี่ตึบมากตอนนี้ ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ยเหี้ย
Shit, shit, shit!
เช็ดเช็ดเช็ด อ๋อกูเจอทางแล้ว ขึ้นรถด้วย ไปแล้วจ้า
Toast if I don't find that Zombrex. I don't want to die!
เออเอากูมาช่วยก็ได้
Asshole! They're, they're everywhere! Get away! I thought I was gonna get eaten. Get the hell off!
เฮ้ยกลับมาที่เมือง
The hell is that sewer?
กลับมาที่นี่แล้ว ตอนแรกตรงที่เราเคยยืนที่ยังมีคนอื่นให้เธออย่าเธออยู่ข้างกายอยากเป็นคนนั้น ครึ่งเดียวก็ดีใจแค่เพียงเอาใจใส่
You mean spray paint? Cannons. That's cool.
ไปไงอ่ะ
Sure, I'll try to...
อยากเข้าไปจัง
Don't come back here empty-handed. Three cans of paint and lives have been saved.
ช่างมือ ต้องไปพ่นที่ไหนมั้งเนี่ย ต้องไปพ่นที่ไหนมั้งเนี่ย เปะปะไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถ อ๋ออ๋อติดได้ไง เอารถก่อน โอ้โหมันเยอะจริงว่ะ เป็นเด็กสเปรย์ไม่เละเป็นยากมาก
Oh, damn it!
วนไปดิกึ๊บ อีซัดต้องเข้าบ้าน เฮ้ยมึงปีนทำไมอ่ะเอาเอามองไม่เห็น เอา อะไรอ่ะ อ่าสเปรย์สเปรย์ สีทอง เฮ้ยมังกรมังกรบิน เฮ้ยล่มชัวร์ ล่ม หัวมังกร มาชาดากอน
Oh, yeah.
ได้ เดี๋ยวสิบเมตรกูก็ต้องขึ้นรถกูกลัว
Hands off!
เพราะความไวของมันสเปรย์
There it is. Sweet.
ขึ้นรถดิขึ้นรถดิ โอ๊ย อีห่า ขึ้นรถสิครับ ขึ้นรถสิครับ ครับ ขึ้นรถสิครับ
Oh, faster!
โคตรสวยเลยสัตว์ เฮ้ย เก็บ
Gotcha.
ครบ <laughs> มังกรบินก็มา เฮ้ย โอ้โหแม่งกัดกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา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 ที่ก่อน แม่งเออไม่อยู่แล้ว ต้องติดไอ้นี่เพื่อความสวยงาม โหร่างกายมึงกำยำสุดอะ
Respect. You're all right. Listen, you can take people to places you see marked like this, okay?
เอาสเปรย์มา ให้มัน
I respect that you guys do this, even though you get so much shit from people.
อ่ะกูให้มึงแล้วมึงไงต่อ
Hope this helps someone get laid.
สามขวดมึงพ่นได้แค่นี้เหรอ
Okay, time to ditch these streets while I'm still kicking. You should too.
จัก
You know, you can come with me now if you want.
Okay, but don't be thinking you're gonna get any because I don't do dudes, all right?
เออ yeah เฮ้ย ทิ้งกันเจ้านี้ เจ็ด เค Pole Weapon ชุดครับท่านผู้ชม
Uh.
Yo, dude, this ain't chillin' time.
Hmm.
จริงว่ะ
Doesn't look too good.
เปลี่ยนชุดหน้า part นี้ขอเปลี่ยนชุดแล้วกัน
Sure. That'll do.
หัวขอเป็นนี้พอ
Well, shit.
Freaking lame-o!
เฮ้ยเจ๋งอ่ะนี่แหละแกพาวิ่งถือว่าดีนี่อะไรเนี่ย มึงจะไปกับกูเหรอ
Ugh. Someone's hitting. Ugh.
ซัมวันเลยกูเนี่ยถีบมึงเอง
Whoa, whoa, freaking, freaking.
The fuck What the
Time's running out if we want to escape.
ปืนจ้า หันมาหาพี่หน่อยเลย มีอะไรบ้างทิ้งให้หมด Weapon Locker นี่ไอสัตว์มีดาวด้วย เนี่ย เทสก่อน อุ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งเลย เสร็จกูแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ถือว่าเด็ด ข้างบนมีรับ
Holy crap! These guys are bad news.
โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ย เลือดจะหมดตั้งแต่ตอนไหน อะไร Go Go โอ้เด็ดว่ะเด็ดเด็ดเลยเด็ดเลยเนี่ยเนี่ยเด็ดเลย เฮ้ยโอ้โหมึงมันโมกอะไรกูตรงนี้เนี่ย ใช้เรื่องไหม โอ้โห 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 เด็ดอะเด็ดเลยอะ เด็ดเลยอะ เย้แค่ โคตรโหดเลย
Gonna kill a poet? Huh? Huh? Yo, a whole new level.
เฮ้ยเจ๋งว่ะปั๊มปั๊ม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขับรถด้วยต้องขับรถช้า
That was intense.
Ugh. Someone's hitting me up!
ยุ่งกู <laughs> โดดเป็นจิงโจ้เลย คือรถ โอ้ย
Get off my car! Oh, that's a lot of zombies!
โอ้ หวาน
Need a weapon!
ยังมีอีก ยังมีอีก หมดเวลา จ่ายมาสองหมื่นดีๆ เฮ้ยเจ๋งว่ะ กี่ point เนี่ย มีกี่ point มีหก point เลย สาม ว้าว ขออีกทีแล้วกัน ทีนะฮะ
Get off!
โอ้ย จะได้ซอมเบกไหมเนี่ยวันนี้ จะได้ซอมเบกไหมฮะเนี่ย งานดีอ่ะพูดเลย อ๋อชิบหาย ไม่เหลือซอมบี้ให้ฆ่าแล้วค่ะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหแปดตัว พระ แปดสิบตัวไปหาจากไหนเนี่ย มาได้แค่นี้น่ะ ได้แค่บรอนซ์ ห้าพัน <laughs> เกือบไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว หารถกัน ห้าสิบเมตร เซฟ เฮ้ย เฮ้ย ต้องไปทางไหนวะเนี่ย นี่เอง ถ่ายรูปด้วยหนึ่งแชะ
Oh man, don't have much time.
แป๊บนึงนะฮะ โอ้ยโทรศัพท์มาช็อกเลยเดี๋ยวก่อน